สวัสดีครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวเกษตรกรทุกท่านนะครับพบกับผมเช่นเคยนะครับแอนมิโจจากเพจ STP สวนแตงพาณิชย์นะครับในจังหวะนี้พวกท่านกำลังหาเครื่องพ่นเมล็ดดีๆอยู่หรือเปล่านะครับต้องการเครื่องพ่นเมล็ดที่คุณภาพดีในราคาที่เราสามารถจับต้องได้นะครับ ผมมี1ตัวอยากจะมาแนะนำนะครับนั่นก็คือเจ้าตัวนี้เลยด้านหน้าผมนะคาไซนะครับตัว KASEI Pro หรือ KS-3A นะครับแต่ส่วนใหญ่ KS-3A เนี่ย ไม่ค่อยมีใครเรียกกันหรอกครับมันจำไม่คุ้นหูนะมักจะเรียกมันว่าคาไซ F30 Pro หรือคาไซโปรนั่นเองนะครับ นี่เลยนะครับในภาพรวมของเขานะคาไซโปรนะครับเป็นตัวที่อัปเกรดขึ้นมาจากคาไซตัวธรรมดา F30 นะอัปเกรดขึ้นมาระดับหนึ่งเลยนะระดับใหญ่ๆเลยนะครับโดยภาพรวมของเขาเรามาไล่สเปคของเขากันก่อนนะ ดูตัวเครื่องก่อนนะครับตัวเครื่องของเขาโดยเครื่องลักษณะแบบนี้นะครับหรือเครื่อง 3WF หรือ F30 ส่วนใหญ่แล้วมักจะเรียกกันในบ้านเราว่า3แรงนะครับ3แรงม้าเพื่อเป็นความเข้าใจกันง่ายๆนะแต่จริงๆแล้วเนี่ยสเปคของเขาเนี่ยมันอยู่ที่ 2.13 แรงม้า หรือกิโลวัตต์นะครับ อัตราการผสมน้ำมันเนาะคาบูของเขานะเขาให้ผสมที่30:1เลยนะ30:1เนี่ยแสดงให้เห็นถึงคุณภาพของวัสดุของเขานะครับ ไม่ต้องผสมออโต้ลูปที่เยอะนะครับก็สามารถใช้งานได้เต็มประสิทธิภาพนั่นคือวัสดุของเขาเนี่ย ดีเลยนะเป็นเกรดดีนะครับพ่นได้ไกลประมาณสัก12เมตรเนี่ยทำได้นะครับ10เมตร12เมตรเนี่ยหวังผลได้เลยนะครับ เครื่องยนต์ ลูกสูบ40มิลนะครับ ถังด้านบนเนี่ยถังบรรจุของเขานะครับมันจะมีตัวเล็กกว่านี้ก็มีนะครับแต่ว่าตัวที่นิยมที่สุดในบ้านเราที่ซื้อขายกันเนี่ยก็คือตัวนี้ไซส์นี้คือ26ลิตรนะครับเป็นไซส์ที่นิยมที่สุดแล้วเราจะใส่น้อยกว่านี้ก็ได้นะครับเราจะใส่เต็มกำลังของมันก็ได้นะครับแต่ถ้าเป็นถัง30ลิตรมันจะขึ้นไปเป็นอีกซีรีส์นะมันจะเป็นอีกตัวหนึ่งเลยนะครับ กำลังเครื่องที่เขาทำได้เลยคือ 8,000 รอบนะครับ 8,000 รอบซึ่งถือว่าเป็นรอบเครื่องที่ จริงๆจะพูดว่ามันใช้ทำงานได้เหมือนกันหมดในท้องตลาดไหมผมว่ามันใกล้เคียงกันนะแต่ว่าสเปคตัวนี้เนี่ยในความรู้สึกของผมคือมันทนทานด้วยรูปแบบของมันนะครับแล้วก็ด้วยวัสดุที่เขาใช้นะทนทานที่คือทนทานต่อความร้อนทนทานต่อการสึกหรอนะครับคือวัสดุเนี่ยต่างกันแน่นอนต่างกันนะครับโครงสร้างที่เขาทำมานะครับฝากระโปรงหน้าเปลี่ยนใหม่แล้วนะเปลี่ยนใหม่แล้วนะครับเป็นแบบนี้นะครับสวยงามนะครับดูทันสมัยมากขึ้นแล้วก็เพิ่มช่องระบายอากาศมากขึ้นนะครับก็เพื่อช่วยในการ ระบายอากาศให้ดีมากขึ้นนะครับ หม้อกรองใหญ่ขึ้นนะครับใหญ่กว่าปกตินะครับคาร์บูเรเตอร์ใช้เกรดอย่างดีนะครับเห็นไหม นี่นะครับมีตัวเลขคุมเครื่องชัดเจน KASEI Pro เห็นไหมฮะเห็นไหมครับ คุมเครื่องชัดเจนนะนี่นะครับ นี่เลยนะครับวัสดุทั้งหมดนะดูตรงคอนี่ ดูตรงคอนะครับก็มีชี้ชัดเจนว่าคาไซนะครับ แล้วก็ดูตรงเนื้อวัสดุของเขานะคือวัสดุแบบพวกนี้เนี่ยเขาใช้วัสดุที่เป็นเม็ดพลาสติกคุณภาพสูงคือ ABS นะครับเพราะฉะนั้นมันช่วยในเรื่องของความทนทานในเรื่องของการกรอบนะครับเวลาตากแดดอะไรอย่างเงี้ยพวกเนี้ย พลาสติกพวกนี้เม็ดพลาสติกพวกนี้ มันจะทนทานกว่านะครับแล้วก็มาดูที่คออีกส่วนหนึ่งของตัวนี้นะครับเป็นจุดเด่นของเขาเลย คอประกับคอของเขาเป็นสแตนเลส นะครับ เห็นไหม นี่เลยนะครับมันก็จะช่วยในเรื่องของการทนเรื่องของการกัดกร่อนนะครับของปุ๋ยเพราะว่าเราเจอปุ๋ยนะเราเจอปุ๋ยไอ้พวกนี้มันมักจะถูกกัดกร่อนแล้วก็เป็นสนิมนะครับแล้วก็ติดเอาออกไม่ได้แต่พวกนี้มันจะทนขึ้นมาอีกระดับใหญ่ๆเลยตามคุณภาพของเกรดงานนะครับ ยางกันสะเทือนถึงแม้ว่าเขาจะให้มาเป็นลักษณะของยางนะครับแต่ยางของเขามันเป็นเกรดดีนะครับอย่างที่ผมแจ้งมาแล้วทุกอย่าง มันต่างกันในคุณภาพของวัสดุนะครับในเรื่องของราคาภาพรวมทั้งอย่างทั้งหมดเนี่ยมันใกล้เคียงกันดูจากภายนอกไม่รู้ครับแต่ว่าวัสดุพวกนี้แหละที่มันเป็นตัวบ่งบอกของคุณภาพของราคานะครับนี่คือภาพรวมทั้งหมดของเขานะ อุปกรณ์ที่เขาแถมให้มาก็เพียงพอกับการใช้งานทั้งหมดทั้งระบบของการพ่นเมล็ดพ่นปุ๋ยพ่นข้าวพ่นน้ำทำได้หมดนะครับคอเป็นลิ้นสแตนเลสเดี๋ยวผมเปิดให้ชมนะเดี๋ยวผมจะเปิดให้ชม เป็นลิ้นสแตนเลสรางสแตนเลสเปิดสุดนะครับย้ายแกนเปิดสุดเทลงไปเป็นรางเทข้าวเรียบร้อยเพราะฉะนั้นในการใช้ที่เป็นข้าวชื้นนะครับข้าวงอกระดับหนึ่งเนี่ยพวกนี้พ่นได้สบายมันโล่งโปร่งนะครับลงไปก็ไหลลื่นนะครับเป็นรางสไลเดอร์เรียกง่ายๆชาวบ้านมันจะเรียกว่ารางสไลเดอร์ใช่แบบนั้นเลยครับลงไป คอแบบนี้ผมว่ามันเพียงพอนะมันเพียงพอการใช้งานจริงๆนะครับ อย่างที่บอกอุปกรณ์พวกนี้นะครับถูกอุปกรณ์ที่ให้ไปทั้งหมดแบบนี้มันใช้สำหรับการ พ่นน้ำก็ได้นะสามารถแปลงเป็นการพ่นน้ำได้แต่ว่าในบ้านเราเนี่ย ไม่ค่อยนิยมเท่าไหร่นะครับถ้าจะพ่นยาน้ำหรือพ่นอะไรพวกนี้มักจะใช้เครื่องพ่นยาที่เป็นตัวปั๊มรีดน้ำซะมากกว่านะครับก็จะไม่ได้นิยมใช้แบบนี้นะครับสายสะพายให้มาเป็นอย่างดีนะครับเขียนเลย KASEI Pro นะครับนี่อย่างหนาอย่างนิ่มแข็งแรงทนทานนะครับตัวนี้เลยนะ เนี่ยภาพรวมของเขาเนี่ย มีเพียงเท่านี้เลยนะครับสิ่งหนึ่งเลยที่ผมอยากจะย้ำเลยนะอยากจะย้ำสำหรับเจ้าตัวนี้นะมันมีความเข้าใจผิดกันมากๆในท้องตลาดบ้านเรานะครับเมื่อก่อนนะผมเคยพูดว่าต้องสีนี้เท่านั้นปัจจุบันไม่ใช่แล้วนะปัจจุบันไม่ใช่แล้วสีแบบนี้ที่ไม่ใช่คาไซก็มีนะครับผมอยากจะให้ดูตรงนี้ฟอนต์ตัวหนังสือตัวนี้นะ สะกดง่ายๆเลย KASEI แบบนี้เท่านั้นนะ KASAI ไม่ใช่คาไซนะครับ นี่ต้องเป็นแบบนี้เท่านั้นนะครับสำหรับการเขียนคาไซนะครับ สังเกตให้ง่ายๆและบอกได้อีกหนึ่งประโยคหนึ่งอย่างเลยคือ ราคาถูกกว่านี้ราคาถูกเลยเนี่ยเป็นคาไซไหม ผมพูดได้เลยเต็มปากเต็มคำ ไม่มี แน่นอน การันตีนะครับไม่มี คุณภาพมันตามราคาครับ ไม่มีทางที่เกรดราคานี้จะได้ในราคาแบบนั้นไม่มีแน่นอนนะครับสังเกตดูให้ดีนะสังเกตดูให้ดีถ้าท่านไหนที่เจอราคาถูก คุณอาจจะฟลุกก็ได้นะถูกหวยก็ได้นะแต่ว่าให้สังเกตดูก่อนนะครับว่าใช่แบบนี้จริงๆหรือเปล่านะครับอย่าเพิ่งบอกว่าเฮ้ยทำไมเราขายแพงหรืออะไรลองไปดูดีๆนะครับว่าของท่านใช่แบบนี้หรือเปล่านะ ลองไปดูก่อนนะครับนี่ผมเชื่อว่าในภาพรวมของ ทุกท่านเนี่ยน่าจะเห็นภาพรวมของมันเนี่ย ดีอยู่แล้วนะครับเคยเห็นกันมามากแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะลองให้ดูกันว่าเสียงเครื่องของเขาเนี่ยเป็นแบบไหนนะครับคงไม่ได้ลองในเรื่องของการพ่นเมล็ดให้ชมนะแต่ว่าเราจะลองให้ฟังเสียงนะครับฟังความใสของเครื่องยนต์ฟังความใสของเสียงมันนะครับฟังเสียงมันบ่งบอกได้หลายๆอย่างนะจริงๆแล้วถ้าเคยใช้เครื่องพ่นเมล็ดมาได้ยินเสียงบ่อยๆเนี่ย จะเข้าใจเลยว่าเฮ้ยมันใสมันเป็นยังไงเสียงมันใสมันเป็นไงเหมือนมอเตอร์ไซค์อ่ะเหมือนมอเตอร์ไซค์เวลาเราเล่นกันแป๊ดแป๊ดแป๊ดเนี่ย มันใช่เลยนะครับเดี๋ยวผมลองให้ดูอ่ะเดี๋ยวไปชมกันนะครับไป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  ผมขอแนะนำเพิ่มเติมสักเล็กน้อยนะครับสำหรับเจ้าตัว KASEI Pro ตัวนี้นะครับหนึ่งเลยที่ผมยังไม่ได้พูดเลยนะก็คือในเรื่องของชุดสตาร์ทนะครับชุดสตาร์ทมันเป็นลานทดเรียบร้อยแล้วนะครับก็คือดึงเบาได้เลยนะครับเป็นลานทดแล้วนะดีมากๆนะครับที่สำคัญเลยคือผมอยากให้ดูคอและลิ้นของเขานะครับนี่เห็นไหมครับคอและลิ้นของเขาเป็นถาดเลดลิ้นเลดเรียบร้อยแล้วนะครับตัวความกว้างของลิ้นอยู่ที่ประมาณ 2.2 หรือ 2.5 นิ้ว นะครับ ไม่เล็กไม่ใหญ่นะครับกำลังทำงานได้ดีและเปิดสุดนะครับ เปิดสุดเป็นรางเทข้าวเทลงไปเป็นรางเทข้าวเรียบร้อยนะครับด้านล่างนะ นี่เลย เห็นไหมฮะ มันเทไปมันก็จะเป็นรางสไลเดอร์ลงไปนะครับ เรียบร้อยเลยครับผมเดี๋ยวต่อไปเรามาลองเครื่องกันนะครับวิธีการสตาร์ทของเจ้าตัวนี้นะ ง่ายๆนะครับด้วยความที่เขาเป็นลานทดแล้วนะครับเราสามารถดึงสุดลานใช้ได้เลยนะครับไม่ต้องกระชากอะไรมากมายนะครับอันดับแรกให้ดูก๊อกน้ำมันนะครับว่าก๊อกน้ำมันอยู่ใน แบบเปิดนี้หรือเปล่านะครับต้องแบบเปิดอย่างนี้นะถ้าเอียงแบบนี้ไม่ใช่นะถ้าเอียงแบบนี้มันจะปิดนะครับเราต้องเอาลงมาตรงๆแบบนี้นะครับเพื่อเปิดนะครับแล้วก็ลองกดน้ำมันดูทดสอบว่านี่มีน้ำมันเข้าไปอยู่ในคาบูเรียบร้อยแล้วหรือยังนะครับ ถ้าสตาร์ทเครื่องครั้งแรกให้เอาโช้คขึ้นอยู่ด้านบนแบบนี้เพื่อช่วยในการสตาร์ทเครื่องนะครับถ้าติดแล้วให้เอาลงนะครับการใช้งานจะต้องเอาโช้คลงแบบนี้นะแบบนี้ถึงจะใช้งานได้นะครับโอเคเอาโช้คขึ้นนะครับเร่งเครื่องนะครับคันเร่งให้มาอยู่ในอันดับ1หรือ2นะครับส่วนใหญ่ผมจะแนะนำให้ใช้ที่2นะครับก็จะง่ายนะครับระดับหนึ่งนะครับอ่ะมาแล้วก็สตาร์ทได้เลยจับเครื่องให้มั่นนะครับถ้าเครื่องร้อนพยายามจะจับแถวๆนี้นะมันร้อนนะแต่นี่คือการสตาร์ทครั้งใหม่นะครับไม่เป็นไรดึงแล้วก็ชาก จะติดแบบนี้เอาโช้คลงได้เลยนะครับอ่ะดูนะ ติดแล้ว เห็นไหม ฟรีเครื่องอยู่ที่ประมาณ1นะครับ ประมาณนี้ให้เขาวอร์มเครื่องตัวเองให้สักพักหนึ่งก่อนการใช้งานนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะเร่งรอบให้ดูกันนะให้ดูกันดูลมด้านหลังนะครับ ดูลมด้านหลังได้นะ โอเคเอาโช้คลงเรียบร้อยเดี๋ยวไปลองกันนะไปลองลมกันนะครับฟังเสียงเครื่องกันนะ แน่ เป็นไงฮะ เป็นไงครับ ถือว่าเยี่ยมยอดนะถือว่าเยี่ยมยอดรอบเครื่องการเดินของเขาเนี่ย เสียงมันใสเสียงมันใสนะครับก็ บ่งบอกได้มันบ่งบอกได้ระดับหนึ่งเลยนะว่าคุณภาพของเครื่องเนี่ยมันเป็นประมาณไหนนะครับแล้วก็ก่อนจะเบาเครื่องดับให้เบาเครื่องมาที่รอบต่ำสักครู่หนึ่งสักนิดหนึ่งนะครับแล้วค่อยดับเครื่องนะครับ นี่ มาที่รอบต่ำสักครู่หนึ่งนะครับ ให้เขา warm down ลงระดับหนึ่งแล้วเราค่อยดับเครื่องนะครับ นี่เรียบร้อยแล้วนะครับ ถือว่าเยี่ยมยอดถือว่าเยี่ยมยอดสำหรับเจ้าตัวนี้เลยนะครับ ตัว KASEI Pro ตัวนี้นะครับ F30 Pro เนี่ยเหมาะกับใครเหมาะกับสำหรับผู้ที่ต้องการเครื่องเกรดคุณภาพขึ้นมาอีกระดับที่ไม่ได้อยู่ใน rate ราคาท้องตลาดนะครับ rate ราคาของเขามันจะข้ามขึ้นมาอยู่ใน rate ประมาณ 4,000 ถึง 5,000 อยู่ในเกรดราคานี้นะครับมันจะยกระดับขึ้นมาอีกระดับหนึ่งนะครับไม่ใช่เกรด 2,000 กว่าบาทหรือ 3,000 กว่าบาทนะครับเพราะฉะนั้นระดับราคาพวกนี้มันมีผลนะครับมันมีผลกับคุณภาพโดยภาพรวมของมันชัดเจนแน่นอนผมการันตีได้นะครับเพราะสินค้ามันมีหลายระดับราคานะครับและอีกที่สำคัญเลยคือเจ้าตัวนี้ KASEI Pro อย่าเข้าใจผิดว่ามันทำที่ญี่ปุ่นไม่ใช่นะครับเครื่องตัวนี้ถูกผลิตที่ประเทศจีนนะครับบริษัทคาไซเป็นโรงงานใหญ่ที่ประเทศจีนนะครับแต่ว่าคุณภาพของเขาเนี่ยเขาการันตีในเรื่องของความทนทานคุณภาพสูง และก็มาตรฐานของโรงงานที่สูงนะครับแล้วก็ใช้งานเกรดของไฟคาบูของญี่ปุ่นนะครับเพราะฉะนั้นอย่าเข้าใจผิดนะครับ เกรดงานพวกนี้ในบ้านเราท้องตลาดบ้านเรามันมีให้เลือกหลากหลายครับแต่ว่าโรงงานนั่นแหละต่างหากที่ ควบคุมคุณภาพของมันอยู่นะครับ นี่เลยนะมันเป็นความเข้าใจผิดระดับใหญ่ๆเลยนะมักจะชอบบอกกันว่าเฮ้ยเครื่องคาไซเป็นเครื่องจีนเครื่องปลอมหรือเปล่าไม่ใช่นะครับจริงๆเครื่องจริงๆคือเครื่องจีนนะครับผลิตที่จีนนะครับและ ให้ย้ำนะครับ KASEI เท่านั้นนะครับจำฟอนต์นี้ไว้ดีๆนะฮะ KASEI เท่านั้นนะครับถึงจะเป็นคาไซนะครับนี่ขอฝากเจ้าตัวนี้ไว้ด้วยนะคาไซโปรนะครับ F30 หรือ KS3A F30 Pro นะครับนี่เจ้าตัวนี้เลยนะครับ เราขอฝากเจ้าตัวนี้ไว้อีกหนึ่งตัวเป็นทางเลือกนะฮะ เยี่ยมยอดจริงๆผมการันตีว่าคุณภาพมันคุ้มค่ากับราคาทุกบาทสตางค์แน่นอนนะครับถ้ายังไงในเรื่องของราคาผมจะทิ้งไว้อยู่ในชื่อคลิปนี้นะครับรวมถึงรายละเอียดทั้งหมดของเจ้าตัวนี้ผมจะใส่ไว้ในรายละเอียดของคลิปด้านล่างนะครับติดตามเราได้ทั้งช่อง YouTube แล้วก็ทั้งเพจ STP สวนแตงพาณิชย์นะครับสามารถเข้าไปดูได้ทั้ง2ช่องทางและก็ถ้าจะติดต่อสอบถามหรือสั่งซื้อก็สามารถ inbox เข้ามาก็ได้นะครับหรือ add ไลน์ที่ผมจะทิ้งไว้ให้นะครับได้ทั้ง2คนนะครับทั้งผมแอดมินโจแล้วก็ทั้งคุณกุ๊กนะครับก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับไม่ต้องเกรงใจลองเข้ามาสอบถามดูก่อนนะครับถ้ายังไงวันนี้แอดมินโจคงต้องลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่กับตัวอันไหนอีกเราจะมีตัวไหนมาเดี๋ยวเราต้องให้ติดตามอย่าลืมกดกระดิ่งกด Subscribe ไว้ด้วยนะครับมีสินค้าอะไรตัวใหม่ๆแบบนี้จะได้ไม่พลาดการรับชมก่อนใครนะครับวันนี้คงต้องลาไปเพียงเท่านี้นะครับฝากเจ้าตัวนี้ไว้นะสวัสดีครับสวัสดีครับ